สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกมื้อหนึ่งครับ เก็บเห็ดคือเก่าคือเดิมครับ นี่ครับ พ้อเห็ดครับ เผิ่งจับไม้คือเก่าครับ สามดอกเลยพี่น้อง นี่ครับ สามดอกครับ เรียงกันอยู่เลยครับนี่ เข้าป่าในดงคือเก่าครับนี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดอีกแล้ว เห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่ง นี่พี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกนี้เลยนี่ โอ้ งามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งเด้อ โอ้ย นี่ครับ งามเลยครับ ไปครับ ไปต่อครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง พ้อเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดละโงกครับ นี่ครับ เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นี่ ละโงกแดงครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ นี่ครับ หนึ่งดอกครับพี่น้อง สองดอกครับ บ่มี